รายการวันที่ 27 มกราคม รับชำระหนี้จาก บจก.มอเตอร์ สำหรับใบส่งของ ใบแจ้งหนี้ เลขที่อ้างอิง SV0001/0001 ได้รับใบหักภาษีหัก ณ ที่จ่ายเลขที่ 2001 รับเป็นเงินสดค่ะ เมื่อเข้ามาที่หน้าโปรแกรมแล้ว เราจะเลือกไปที่ระบบลูกหนี้และวิเคราะห์หนี้ค่ะ จากนั้นกดไปที่ปุ่ม Workflow นะคะ เลือกใบเสร็จบริการ RV ค่ะ กดโอเคค่ะ กด F3 เพื่อเพิ่มค่ะ เลขที่และเลขที่อ้างอิงเราจะให้ระบบเป็นผู้รันให้นะคะ ส่วนวันที่เอกสารโจทย์บอกมาแล้วค่ะ คือวันที่ 27 เดือน 1 ปี 58 ค่ะ รหัสลูกค้าหากไม่ทราบกดจุดและ Enter เพื่อค้นหาค่ะ ในที่นี้โจทย์บอกมาว่าคือบริษัทมอเตอร์จำกัด ดังนั้นจึงกด Enter เพื่อเลือกได้เลยค่ะ Type หากไม่ทราบกดจุดและ Enter เพื่อค้นหาค่ะ ในที่นี้เราจะใช้คำว่า SV ซึ่งโจทย์ได้บอกมาแล้วนะคะ กด Enter เพื่อเลือกค่ะ เลขที่หากไม่ทราบกดจุดและ Enter ค่ะ ในที่นี้จะมีรายการ Invoice ที่นำเสนอมาให้เราเลือกเพียงรายการเดียว ซึ่งตรงกับเลขที่ที่โจทย์บอกมานะคะ ดังนั้นจึงกดเลือกได้เลยค่ะ ซึ่งจากโจทย์บอกมาว่ามีภาษีหักณที่จ่าย ดังนั้นเราจึงเปลี่ยน N เป็น Y ในช่องบันทึกภาษีหักณที่จ่ายค่ะ ประเภทของเอกสาร เราจะใช้ WL ซึ่งเป็นใบหักภาษีหักณที่จ่าย บริษัทถูกหักไม่นำส่งแต่ไว้ตรวจสอบรายการ เลขที่อ้างอิงโจทย์ได้บอกมาแล้วนะคะ คือ 2001 ค่ะ เงื่อนไขคือ 1 ค่ะ หักณที่จ่ายตามมาตราเตรด 3 นะคะ กด 1 ค่ะ ลำดับในรายงานภาษีคือ 00002 ค่ะ ประเภทเงินได้เราจะพิมพ์คำว่าค่าบริการนะคะ อัตราภาษี 3% ค่ะ มูลค่าภาษีทั้งใบจะเท่ากับ 300 บาท เสร็จแล้วกด F10 เพื่อบันทึกค่ะ ยอดสุทธิจะเท่ากับ 10,400 บาท ดังนั้นจึงกด F10 เพื่อบันทึกอีกครั้งค่ะ ระบบจะทำการลงบัญชีอัตโนมัติให้นะคะ โดยเดบิตเงินสด 10,400 บาท เดบิตภาษีเงินได้นิติบุคคลถูกหัก ณ ที่จ่าย 300 บาท เครดิตลูกหนี้การค้า 10,700 บาท และเดบิตภาษีขายไม่ถึงกำหนด 700 บาท เครดิตภาษีขาย 700 บาท ดังนั้นกดบันทึกอีกครั้งค่ะ ในที่นี้เราจะไม่ขอพิมพ์นะคะ กด No ค่ะ